ครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ เราฟื้นฟูมาแล้วนะครับนี่นะครับน้ำยาเวเคนนะครับ ผมเติมช่องละ1 cc นะครับ ดูดออกมาเลยครับสลิงเข้าไปไม่ได้นะครับ นะฮะ อันนี้เก่ามากแล้วนะครับมันจะได้ผลดีนะครับกับแบตพวกนี้นะครับแบตตะกั่วแบตน้ำพวกนี้ นะครับมึงเอาใส่เอามาดูนะฮะ เสียบมาดู นี่ฮะไฟขึ้น ไฟเลี้ยวครับ เห็นไหมฮะไฟเลี้ยวขึ้นเลย รถคันนี้ก็เก่าแล้วนะครับจอดอยู่บ้าน ที่สำคัญครับมาดูแต่ครับ โอ้เสียงดังมากเลย เสียงดังดี นี่ฮะ แบตเตอรี่ของเรา สุดยอดเลยครับผม นี่ฮะน้ำยาฟื้นฟู แล้วก็ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ฟ็อกเซอร์นะครับรุ่นท็อป ได้มาแล้วฮะก็เตรียมประกอบใช้งานเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกมีอีกคันนึงฮะจอดนู่น เดี๋ยวจะเอามา repair แบตเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะครับก็ทักมาได้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ